นะครับเมื่อกี้ที่ผมปล่อยมาเนี่ยนะครับเป็นลูกตัวยูเนี่ยฮะ นะครับ ก็คือผมจะเอาไปทำโดมิโนนะฮะจำไม่ได้ไหมที่คลิปที่แล้วมีคนถามว่าลูกโดมิโนเนี่ย ลูกโดมิโน สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับคลิปนี้เอาเจ้า feeder มาออกคลิปกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาจำหน่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เหลือไม่เยอะแล้วถ้าใครอยากจะเก็บได้ผมอยากให้เก็บเอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีประโยชน์ก็คือพาไม้ไปนะครับท่านก็ไม่ต้องเอามือเข้าไปเสี่ยงปลอดภัยแล้วก็ถ้าทำจำนวนเยอะๆเนี่ยวันนี้ผมทำจำนวนเยอะๆตีบัวตีอาแล้วก็ซอยใช้ได้ทั้งฝั่งเลื่อยแล้วก็ฝั่งเราเตอร์โดยเฉพาะท่านที่มีโต๊ะแบบนี้ก็หมุนใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับโจทย์วันนี้ของผมก็คือผมจะปล่อยไม้หรือว่า ซอยไม้จำนวนเยอะๆนะครับขนาด30มิลเนี่ยซอยหลายๆแผ่นหรือว่าถ้าจะซอย1เส้นอะไรเนี่ย feeder ตัวนี้ช่วยได้ปลอดภัยด้วยแล้วท่านก็มีหน้าที่แค่แย่เข้าไปมันจะพาไปนะครับ ตัวนี้ ใช้กับ trimmer หรือว่าเราเตอร์ตีบัวปล่อยร่อง หมุนมาฝั่งนี้ ถ้าจะใช้ก็เลื่อยวงเดือนนะครับหมุนมาฝั่งนี้สะดวกครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยอยากให้แนะนำถ้าท่านมีกำลังซื้อหรือว่า จำเป็นต้องใช้ผมว่ามันดีมากๆนะครับฮะเสร็จแล้วเราก็หมุนออกไปนะครับเนี่ยฮะปรับได้หมดนะครับ ยื่นออกไปนะครับเนี่ยฮะ ครับบางทีไม้ระบางอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ย ตัวใบเนี่ยก็ขึ้นมาได้เลยนะครับขึ้นไม้พ้นไม้ให้ตัดให้ขาดนะครับขึ้นมาในระหว่างกลางของช่องนี้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะซอยไม้แผ่นตรงนี้10 มิลนะครับ แล้วก็ชิดรั้วไปเปิดเครื่องไปตอนตั้งรั้วเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ก็ได้ครับตั้งลูกกลิ้งเนี่ยเขาก็จะให้วิ่งเข้าหารั้วเนี่ยมันจะเอียงนะเอียงศอกเข้าสัก15 องศานะฮะ วิ่งเข้าหารั้วเวลาลูกกลิ้งดันมันจะดันเข้ารั้วแต่รั้วตรงนี้ต้องแน่นหนานะครับผมก็เลยเอาแคมป์เนี่ยครับมาช่วยบีบอัดหลังไว้อีกทีกันรั้วเลื่อนนะครับเพื่อความมั่นแน่ใจนะครับ เดี๋ยวลองปล่อยแผ่นแรกให้ดูนะครับอันนี้ผมเอาไม้ที่ผมไม่ได้ใช้มานะครับเปิดเครื่องนะครับ ปล่อยครับ แล้วมันจะพาไป เลย วางปุ๊บ พาไปเลย ครับอันนี้ด้านแรกผมได้ไปแล้ว3 เซนทีนี้เศษที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาปล่อยออกอีกนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ผมเปิดความเร็วของ feeder ไว้แล้วเดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับแล้วเราก็เอาด้านที่เราชิดเมื่อกี้เนี่ยชิดรั้วปกตินะครับอ่ะไปเลย ครับถ้าเราจะมาตีบัวเราก็แค่เนี่ยฮะหมุนมา ง่ายครับปล่อยบัวปล่อยอาลบมุมอย่างเงี้ยจำนวนเยอะๆเรา หมุนมาฝั่งนี้เลยนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยหมุนมาแล้วเราก็ย้ายรั้วมาแค่นั้นเองนะครับครับอันนี้เป็นหน้าไม้เหลี่ยมๆสมมุติเราจะปล่อยโปรไฟล์ลบมุมลบโค้งตีอาตีร่องตีลิ้นอะไรขอบเนี้ยถ้าทำแล้วท่านไม่อยากเอามือเข้าไปเสี่ยงหรือว่าทำจำนวนเยอะๆท่านก็ใช้เนี่ยฮะตัวเนี้ย เนี่ยผมก็เปิด feeder เนี่ยมันก็พาเข้าไปนะครับ ตั้งกระรั้วเสร็จแล้วเราก็แหย่ไม้เข้าไปเดี๋ยวลูกกลิ้งก็จะเหยียบพาเข้าไปนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอันนี้สมมุติว่าเป็นบานเกล็ดเนี่ย เดี๋ยวผมไปตีอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับอ่ะ พลิกไม้เนี่ยตีบานเกล็ดเนี่ยง่ายไหมฮะเนี่ยบานเกล็ด เดี๋ยวผมจะลองปล่อย R 3 แผ่นเนี่ยดูสิเร็วด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะท่านจะได้เห็นว่าfeeder มีประโยชน์ยังไงอ่ะเดี๋ยวลองปล่อยพร้อมกันเลย3แผ่นรวดเลยนะครับไป อันนี้สมมุติว่าเนี่ยบานเกล็ดนิ้วครึ่งเนี่ยฮะ นะฮะตีบานเกล็ด ถ้าท่านเคยเห็นบานเกล็ดก็จะเขาจะ ทำเป็นเส้นปล่อยไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ นะครับเมื่อกี้ที่ผมปล่อยมาเนี่ยนะครับเป็นลูกตัวยูเนี่ยฮะ นะครับ ก็คือผมจะเอาไปทำโดมิโนนะฮะจำไม่ได้ไหมที่คลิปที่แล้วมีคนถามว่าลูกโดมิโนเนี่ย ลูกโดมิโน ก็จะได้เอาไปใช้กันนะครับเนี่ย อันนี้หนาประมาณ10มิลโดยประมาณนะครับ9มิล ครับถ้าชื่นชอบเจ้า feeder ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเก็บได้ก็อยากจะให้เก็บเอาไว้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม